สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม ช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์คนโคราชอำเภอสีคิ้วครับผม เดี๋ยววันนี้รถที่เข้ามาใหม่มันเซ็ตอยู่3คันครับเดี๋ยวเรามาทำคลิป3คันนี้ก่อนครับผม ว่ามันเป็นยังไงดึงเดี๋ยวมาดูกัน ก็เอาตัวนี้ก่อนเลยครับ ตัวนี้ที่เป็นยันมาครับผม นี่ ยันมาตัวนี้30แรงครับผม แต่ช่างนะกล้องมีลูกค้าถามมาอยู่เวียนหัว อย่าให้ภาพมันเต้นได้ ตัวนี้จะเป็น อะไรวะ ยันมา SARS 30ครับผม30ตัวนี้บล็อกจะเท่ากับ3608บ้านเราเลยครับยางหน้าครับผม ยางหน้าคือขอบ16ครับผมยาง7ขอบ16ครับนี่7-16อันนี้คือขอบกระทะด้วยครับ16นี่ ครับตัวนี้มาคือยางหลังที่นี่ เบิ้ง ยางหลังจะเป็นยาง12 4 24ขอบ24นะครับขอบล้อ ยางคือยาง12ครับนี่ ฮะ12 4ครับผมตัวนี้มี roll bar มาแล้วครับ มี roll bar พร้อมครับผม ตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับนี่ เครื่องเกียร์ก็ดีครับผมตัวนี้เครื่องเกียร์ดีมากๆเลยนี่ฮะเดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์สตาร์ทนี่เป็นเกียร์ shuttle ครับตัวนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังครับผมทีนี้เกียร์ลักอยู่ฝั่งขวามือครับ1 2 3 4เป้ามาดู ขาไปนู่นขาไปนู่น รถทำงานอยู่ 1,169 ชั่วโมงนะครับนี่ คันนี้ทำงานอยู่ 1,169 ชั่วโมงครับนี่ มันอาจจะให้ใครเปิดฟรีกว่าวะ ไม่ได้เปิดกี่นี่นี่ครับเกียร์ลักดู
ไม่เปิดมันยีดำไงไม่ทำไมปีมันยีดำไง
อ๋อดิบดับแล้วมึงเกิดมึงน้อยๆล่ะนี่ เกียร์ลักครับ1 2 3 4ยก ดึงมาเกียร์1ปึ๊บดันไปเกียร์2ปึ๊บพักลงครับปั๊บ ดึงกลับเกียร์3ดันไปไหนคือเกียร์4ครับผมนี่เรายกขึ้นเรากดลงครับนี่คือคันเร่งมือ <coughs> ไอตัวนี้ตัวยกหางครับนี่ มีเด้อครับ ระบบหางเป็นระบบธรรมดานะครับไอไฟฟ้าตัวนี้มันจะเป็นกระบอกปรับเอียงไอ้ครับนี่ ยังไม่ได้เช็คเลยครับมันยังใช้งานไม่ได้เลยเดี๋ยวทำให้เช็คให้ครับผมไอตัวนี้กระบอกปรับเอียง อีที่นี่ชั่วโมงทำงานดูกันเลี้ยว อันนี้จะมีโลมีไฮ
มองไม่เห็น
ฮะ
ต้องห่วง
ไม่เห็น อ๋อมึงก็
หาย
นี่เห็นไหมเลข1มันจะหาย นี่1 1 6ฮะเอา มาลองสตาร์ทเครื่องดูกัน บ๊ายบาย ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับผมไม่ไอไม่ดันครับเครื่องโคตรดีเลยครับผมแต่ผมจะไม่ให้ดูนะครับ ก็อยู่ที่ใครจะมาวัดดวงครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 290,000 บาทครับผม ตัวนี้ครับผมพร้อมตักครับผมเครื่อง30แรงบอกเดียวก็3608บ้านเราครับผมตัวเท่ากันเลย ครับผมตัวนี้พร้อมตักครับผมตักยกได้อยู่
350
2 เมตร 50น้ำหนักตักคือเราไปต่อปากได้ครับน้ำหนักยกมันทำมาอยู่350กิโลครับ
อ๋อ
คือเราไปต่อปากให้มันใหญ่กว่านี้ครับเพื่อตักมันตักอะไรครับผมตัวนี้ตักขี่ไก่ขี่งัวเหมาะมากเลยครับผม เอาเดี๋ยวที่นี่เรามาดูการวิ่งการทำงานครับคล่องตัวขนาดไหน มาดูความสูงของมัน ดูไหม ถ้าตักใส่รถตุ๊กได้เลยนะเนาะ ลองดูไหม เราดูความสูงมันครับผม นี่หนักอยู่ไหมแล้ว มาได้ดีกว่า ได้ คล่องตัวมากเลยครับผม เดินหน้าถอยหลังมันต้องจะพลาดเลยว่ะ ตัวก็ เอาเกี่ยวดูพี่ดู แต่บ้านเรายึดไปปั่นนะ ได้ลงนะตักมันทำพักทำอะไรได้หมดใส่ งงขี้งวงอะไรอย่าง หนึ่ง สอง สาม กลับหลังให้ดู มีปั่นกลับหลังได้พร้อม ตัวนี้ตัวเปล่านะครับ 290,000 บาท ครับผมสนใจมาคุยกันครับ เครื่องเกียร์ดีแน่นอนครับผมอู่ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ ต้องมาดูด้วยตาเองตัวเองครับผม เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปเอ๊ะไม่ได้ยกหางเอาไม่เป็นไร ตัวนี้มาดู ตัวนี้ยังไม่ได้คัดสีชวีวันนะครับรถผมเดี๋ยวไอ้3คันนี้ ผมจะขอคัดสีชวีวันให้มันหล่อๆได้ครับผม นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปล่างค่อยไปคัดสักหน่อยนึงครับนี่เรามันจะเงาเลยครับไอ้คราบขาวๆมันจะหายไปครับนี่ ฮะตัวนี้จะเป็นอีซากิครับผมซิ่ว21ครับผม22แรงมากเครื่องยนต์3 สูบ21แรงมากเครื่องยนต์3สูบ
21
ขับเคลื่อน4ล้อยางสวยเลยครับ4เซน ไปไหมวะ
สวย
สวยสวย ตัวนี้ล้อฐานล้อกว้างอยู่เมตร20เซนติเมตรนะครับตัวนี้1 เมตร 20เซนติเมตรครับผมตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power เลยครับราคาอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ ซิล21พวงมาลัย power ครับสวย รถทำงานอยู่553ชั่วโมง553ชั่วโมงพวงมาลัย power ระบบหางธรรมดามีตรงนี้แตกนิดนึงเดี๋ยวทากาวตาช่างให้
บอกก็สวย
เบาะสวย มีเข็มขัดนิรภัยให้พร้อมนี่เฮ้ยมีกล่องเก็บเครื่องมือพร้อม เฮ้ยน็อตอะไร น็อตญี่ปุ่นแถมมาเนี่ย ตัวนี้มีโลครับผมมาพร้อมโรตารี่ ขนาด ตัวอะไรเป้า
เมตร 40
1 เมตร 40เซนติเมตรครับผม เฮ้ยน้ำมันอะไรวะนี่ น้ำมันหล่อเล่นเนี่ยขีดไอ้นี่
บ่อน้ำมันกว่าเทหก
T6
มันก็ที่เติมน้ำมันไฮดรอลิก
โอ้เดี๋ยวที่นี่ดู แควดูแคว ออกมาได้ไหม แควค่อนข้างเหลือใหญ่เหลือหลาย นี่ครับ ฟันโรตารี่ค่อนข้างเหลือเยอะครับ
ฟอร์มโลบา
พร้อม roll bar ครับตัวนี้ นี่คือจะเข้าใจคิดว่าเป็นโครงหลังคาด้วยครับ ถ้าอยู่ญี่ปุ่นมันก็เป็นอะไรที่ว่าเวลาเราล้ม แล้วมันจะมาทะตัวนี้ครับ นี่พอตัวนี้มาทะตึ้มรถมันไม่พลิกทับตัวเจ้าของครับผม นี่ ตัวนี้เครื่องยนต์3สูบพวงมาลัย power ครับผมเดี๋ยวเรามาดู เกียร์ นี่ เกียร์อยู่ด้านข้างครับผมตัวนี้ หนึ่ง สองเข้าง่ายครับ เอาเกียร์สามเข้าบ่ง่ายบรักษาไหน
มันต้องขยับรถเนาะ
อ๋ออันนี้อาจลองเฟียงอาจจะไม่ตรงครับเวลาลองฟงลองเฟียงมันไม่ตรงปั๊บเราดันไม่เข้าเราอย่าไปฝืนครับเดี๋ยวก้ามปูหัก ถ้ามันไม่เข้าเราก็ ปั๊บนี่ โยกรถสักหน่อยนึงครับชาร์จ เข้าแล้วครับ เห็นไหมครับ เข้าง่ายแล้ว ครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับตัวนี้ซิล21ครับผมอิสกิครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นระดับ PTO มี3ระดับครับมี1มี2มี3ครับผมอันนี้อะไรวะ low
โลไฮ
จะมี low เกียร์1เกียร์ low ช้า เกียร์2จะไวขึ้นมานิดนึง เกียร์3ก็จะไวขึ้นมาอีกก็คือเราเข้าเกียร์ลักเกียร์นี่เกียร์ไว้เลยเกียร์หนึ่งเราเข้าตัวนี้สามารถเข้าตัวนี้ได้เรียกความไวก็ตัวนี้ก็ได้ เราจะ เข้าตัวนี้ไว้เราจะมาเข้าตัวนี้3เกียร์ก็ได้ฮะที่นี่ รู้ไอไหม ของเราดี ลูกค้าท่านใดเชื่อก็
ปั้น
มาดูถ้าไม่เชื่อก็แล้วไปของเรา
ปั้นวิดีโอ
ดีก็คือดีไม่ดีเราก็ว่าไม่ดี ทีนี้ดูครับการสตาร์ทของเราหยับคาดมันมี safety ครับแล้วก็สตาร์ท เอาเดี๋ยวตัวนี้ผมมาแจ้งนิดนึงครับมาเป้า แจ้งอะไรวะ
มีปั๊มติ๊ก
ตัวนี้จะมีปั๊มติ๊กด้วยครับผม นี่ครับแต่ปั๊มติ๊กตัวนี้มันก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปแล้วครับหรือเอาปั๊มติ๊กอะไรมาเปลี่ยนใส่ก็ได้ครับนี่เวลาเราเปิดครับมันจะมีเสียง ถ้าตัวนี้ไม่ดังสตาร์ทไม่ติดนะครับหรืออาจฟิวจะขาดติดใช้งานได้ก็จริงครับแต่มันไม่มีแรงมันต้องมีน้ำมันอัดเข้าไปครับผมตัวนี้ อันนี้คือมีปั๊มสองตอนตัวหน้าจะเป็น power จะมีกระปุก power อยู่ตรงนี้ครับผม เวลาพวงมาลัยนักเวลามันอืดอาจจะมีรั่วมีซึมตรงไหน ก็คือเราเติมน้ำมัน power ตรงนี้ ตัวนี้แบตใส่ให้ไหม ราคาแจ้ง
บลู
155,000 บาทแจ้งไปแล้วโอ้คนถือกล้องไม่ไหวไม่ไหว มาดูกัน คันนี้สวยครับ เฮ้ย ดูชิ้นล้อหนาแล้วรั่วไหม พูดได้ เดี๋ยวเปลี่ยนให้
ไม่เปลี่ยนแล้วครับ
นิดหน่อยครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราลองล่างอัดฉีดเดี๋ยววิ่งดูอีกรอบครับ ถ้ามันรั่วมันซึมก็ที่เปลี่ยนให้อยู่ครับผม ดูครับพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ ครับ เบาหัว เหมาะสำหรับทำรุ่นข้าวโพดหยอดข้าวโพดนะครับตัวนี้ ทางรถ500 กิโลครับผมใกล้จะเดิม ดันรถไปนี่นะ ครับครับโอ้โห นี่นะนี่นะ เดี๋ยวนึง ผ่านแล้วเนี่ย ว้าตู้เสียงเงียบดีแล้ววะ เอาดูไปอะไรเท่าไหน มาดูอะไรเขา เดี๋ยวหนึ่งแล้วเนี่ย
เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง
สอง
สอง
กลับมา
เกียร์สาม
ไหวป่ะ ไม่เมื่อกี้นี่จะสามแล้ว
นี่เกียร์ไหน
สาม
เกียร์สองล่ะ นี่สอง สามละ
นี่แค่สามมันช้ากว่าแก หนึ่งวะ
เอา ไปปั๊บอันนี้เว้ย
<laughs> อันนี้มันโลหายนี่
โอ้
แกสามพูดไหมอ่ะ
คุณน่ะ
โอ้ปั่น อยากเทียบเลยละมือ โอ้โห เอา เอาไว้ ของเราดี นี่ อ๋อหนึ่ง ตัวแรงว่ะ แรง30บ้านเราสบาย พวงมาลัยโคตรเบาเลย
เปิดไฟโชว์เนี่ย
ติดแท้ ดีนะ
ไฟเลี้ยวเนาะ
ปั๊บ ปั๊บ เอ๊ะ ด้วยดูท่าดูสักคันนะ วันแม่ไอ้ดูไหม พี่ชายได้ตัดสินใจ เราจะว่าเราไม่เก่ง ฮึบ
กูไม่ได้เปิดดูเลยนี่หว่าเนี่ย
มีคันไหนรถเพิ่งเช็คเซ็ตว่านี่ไอ้หมูนั่นก็ยังเช็คไปเซ็ตเลย
กูถ้าไอมันออกมาแล้ว
เฮ้ย ระวังน้ำมันพุ่งใส่นะ โคตรสะอาดโคตรใหม่แล้วผมรถ500 ชั่วโมง ดูมาแล้ว ไอ้เหี้ย เอางับมา โอเค สนใจติดต่อโทรมานะครับผมเบอร์โทรติดต่อ0828747250 ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับผม คำตัวนี้เสนอตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นเปิดหน้ากงหน้ากากครับผมเหมือน B24 บ้านเรา B21 บ้านเราเปียบครับผมเปิดกดป๊อก ยกปึ๊บ
ล็อกปึ๊ก
ใหม่อีหลีคันนี้ครับดู ใหม่ไหม
ไม่เหลือแล้ว ไอ้ก็ไม่ได้ดูคันเนี่ย
โอ้ไหนเปิดไว้เปิดไว้ เปิดเอายัง มันได้ดูคือกัน ให้ลูกค้าดูฝุ่นดู นี่ยังไม่มีรอยจับเลยเด้อนี่เปิดพร้อมกันเลยครับนี่ไอไม่ไอดันไม่ดันนี่มาดูมาดู มาเบิ้ง
อันนี้ก็พร้อมนี่แล้ว
แต่ตัวนี้จะมี roll bar มาด้วยครับผมแต่ตัวนี้ ปั๊บโรตารี่กว้างอยู่เมตร 10ครับ
มี11
เมตร 10โอ้โหแค่เส้นเดียว นี่ครับ ตัวนี้จะยังไม่มีแขนลากครับผมมีค่าใช้จ่ายครับ แต่นี่ถ้าจะสั่งทำแขนลากก็มีค่าใช้จ่าย 5,000 บาทด้วยครับผมหรือราคานี่ไม่ต่อกัน แถมแขนลากให้เลยครับผม 150,000 บาท นี่ครับผม สวยครับตัวนี้เครื่องยนต์3สูบเครื่อง4ล้อยางสวยเลยครับ4เซน นะครับนี่รถเปลี่ยนฝุ่นมายังไม่ได้ล่างครับ GB13 ครับผม มันจะเป็นรุ่นใหม่นะครับเครื่องยนต์ Direct Injection ครับผม คูโบต้าราคาอาจจะแรงนิดนึงครับผม เท่าไหร่กี้บอกเท่าไหร่
100,000
50,000นะ เอา 145,000 บาทครับผมใครสนใจจริงๆก็ลองโทรมาคุยกันครับเรื่องราคาไม่มีปัญหา ครับผม เปิดนะ เปิดดู
แล้วแต่ละ
เปิดดูความแห้งของมัน นะ อันนี้ช่างก็จะขายเครื่องมือครับที่ช่างทำบ้านครับผมเครื่องมือมือสองมีครับผมกล้องไว้ จับไปจักหน่อยแห้งๆครับผม เอาดูดีๆไปเลย
ดูให้ดูเหมือนเรา
ไหนซีซีเท่าไหร่ โอ้ซีซี นั่นรหัสเครื่อง เอาไม่ต้องบอกหรอกรหัสเครื่อง ไม่รู้ มีอะไรอีกเอาดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ ใช้ได้ยาวอ่ะ เครื่องกับท่อก็B21เลยนี่หว่าเนาะ โอ้โหไม่รั่วไม่ซึมเลย เครื่องยนต์3สูบ กับเครื่อง4ล้อ เอาชั่วโมงทำงาน เฮ้ย รถชุดนี้เขาท่าอะไรวะ500 ชั่วโมง 544 ชั่วโมง ตัวนี้เกียร์อยู่ด้านข้างครับนี่เหมือนกับ BUS บ้านเราเลยครับ แต่ BUS บ้านเรามันจะอยู่ตรงนี้ด้วยครับ แต่นี่มันเป็นรถนำเข้ามามันก็เลยอยู่ด้านนี้ 1 2 3 2นี่ PTO นี่
อืม
บ้านี่โลหาย
เออแม่นวิดีโอ
โอ้ย
สอง
เอากล้องดูกล้องนี่ PTO มี1มี2เอามันถอยหลังได้เลยเนี่ย
ได้
คันเนี้ย
อืม
ไอ้ยะ ปั่นถอยหลังได้พร้อม
ได้
โอ้โหอาโลบาโลบาโลบาปั๊บยังได้พร้อมอ่ะ เพียมุนเขาเทียบแคบ อ้าวเอ้ยโอ้มันก็ขันเทเวอร์เลยนะเว้ยเอา ฮึบ โลบาปั๊บยังได้ไปนี่ เอา ไปกันไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ดูแข้งดูแข้ง ของเขาดีของก็ดี เฮ้ยดูไอไหม ตัว500 ชั่วโมงจองดูไอนี่เอาดูสักหน่อยดูสักหน่อย
ลองดูนะ
ดูสักหน่อยเผื่อลูกค้าตัดสินใจได้เลย ลามโคตรเจ๋วอ่ะ ตัวนี้มาพร้อมโรตารี่เวสติสครับพวงมาลัยธรรมดาเลยครับแต่มันไม่หนักครับนี่ มันเป็นรถน้อยครับตัวมันเบา
ได้เลขพร้อม
เครื่องยนต์ไดเรกแต่ ขนาดไอ้ B21 บ้านเราก็ยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่ครับมันยังไม่ใช่ power เลยครับตัวนี้ก็ธรรมดาครับเพราะน้ำหนักมันไม่มากหนักมาก ตัวมันเบา ปั่นโรตารี่ดูไหม
ปั่น
เอาไม่ติดแล้ว ตัวนี้จะมี
ขาเกียร์ไม่ติด
safety นะครับนี่ ถ้าเราคาเกียร์ไว้สตาร์ทไม่ติดนะครับนี่ แล้วเราปลดเกียร์ว่างปั๊บ
เห ยียบคาดให้ตายก็ไม่ติด
โอ้ยกล้องก็ไม่มาดูเลยเวลาปักมือ
ดูแล้วให้ดูเมื่อกี้เลย
ขาเกียร์ไม่ติด
เอาเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ได้เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์แล้วสตาร์ทอะ
เอานี่ ปลดเกียร์แล้ว จะทำขี้แมวอะไรหรอ safety มันอยู่กับเกียร์ ว้าวว้าว ว้าว ปึ๊บ หมุนดูด้วย เอาเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เงียบเถอะวะ เกียร์สอง ไม่รอไปเถอะวะ แก้ ไม่แก้ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เอาเกียร์ถอย ถอยไหม เอาทีนี้มาลองวิ่ง มาดูการขับเคลื่อนครับผม เฮ้ตัวนี้ ถึงบูทามเนี่ยป่ะขับขี่ตลอดใช่ไหม มีรูนี่ไง นี่ตัวนี่ตัวนี้จะขับขี่ตลอดเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าขับขี่ตลอดนี่รอบเขาได้กันครับผมวิ่งไม่มีหอนแน่นอนครับ
มีคนโทรมา
ที่ดีว่ะ เร็วครับ สวยสวย ครับผม 145,000 บาทครับผมตัวนี้ ใหม่แล้วครับ GB ครับผม สวยสวย นี่คันเลย
มีคนโทรมาแล้ว มีคนโทรมา
เบอร์อะไร
แจ็ค062
ไหน
วาง
ครับผมเดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้จะเป็นอิสกิครับผมเครื่องยนต์ดีมากเครื่องเกียร์ดีครับตู้สวยๆครับผมตัวนี้ครับ 350,000 บาทครับผม นี่ครับ
สั้นไหม
ลองดูดิ <coughs> ตัวนี้ยางสวยครับ4 เส้นเลย นี่ครับ ตู้สวยๆเลยครับผมแอร์ตัวนี้เดี๋ยวผมเดินระบบให้ใหม่ครับผม ก็แอร์เช็คให้เรียบร้อยครับไปใช้งานจริงได้เลยครับผม ตัวนี้ เป็นเกียร์ shuttle แล้วนะครับเดี๋ยว ดูตู้ข้างในครับสวยมากเลยครับผม ตัวนี้ระบบหางธรรมดาด้วยครับ ก็คือสายแอร์ตัวนี้ก็มันรั่วมันหลวมนะครับผมตอนมามันเย็นอยู่นะครับผมแต่นี้สายมันรั่วครับผม เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ทำให้ใหม่นี่มันเปลี่ยนฝุ่นครับนี่
เบาะก็สวย
สวยมากเลยครับผมตัวนี้ ระบบธรรมดาทั้งคันนะครับ ตัวนี้ครับนี่ ดูเลยดูเลย ครับผมระบบเต็มตัวนี้สวย16ลูกค้าว่ะ เดี๋ยวค่อยนั่น เอายกหาง เอาวาง นี่ครับ นี่โยใช้ได้ครับผมโยมีเกียร์ถอยอยู่ใช่ไหม
วางแล้ว วางห่างแล้ว
เอาวางแล้วมันไม่ลง โอ้ลูกสูบมันข้างในมันดีอ้าวยก โยก็หมุนเข้าไว้ทำไม เอาพอวิ่งวิ่งวิ่ง เอาเปิดนี่วิ่งก็ได้เอา เฮ้ย350,000 บาทครับผมอีสกิครับผม33แรงม้าเครื่องยนต์3สูบขับเคลื่อน4ล้อครับ สวยครับเครื่องนิ่มเกียร์ดีครับผม ยางหลังก็จะเป็นขอบ อะไรวะ12 4 26ครับผมยางหลังขอบ26นะครับผมยางหน้าขอบ ยาง7ขอบ16ครับ เดี๋ยวจะเป็นเกียร์ saddle แล้วครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเบรกก็ไม่ตั้ง เอาพอ รถเราก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมมาเรียกดูครับตามสภาพราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 45,000 บาทครับผม นะครับ ก็มีเยอะมากมายให้เรียกครับผม ก็กำเงินมาแล้วกันครับผมสัก 45,000 บาทครับผมได้รถกลับบ้านแน่นอนครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆรถที่เข้าใหม่นะครับผมก็รอเช็คอยู่ก็อีกเยอะครับผม ก็พิกัดร้านผมนะครับผม บ้านไอจังหวัดนครราชสีมาบ้านวังโรงน้อยอำเภอสีคิ้วนะครับผมตำบลกฤษณาครับ เบอร์โทรติดต่อ 0828747250 นะครับผม หรือใครจะมาจับ GPS มาได้เลยครับผมอู่ช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์นะครับผม สวัสดีนะครับ